เรื่องตัณหาล่ม โดยแดนสุดสาคร ตั้งแต่ตกพุ่มไม้ธิดาแม่ค้าคนสวยก็มีผู้ชายมาติดพันอยู่หลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือพิชิตที่ดูจะทุ่มเทออกนอกหน้ากว่าใครวันนี้มีอะไรให้พี่ช่วยบ้างจ๊ะดาวันนี้ลูกค้าเยอะพี่ช่วยไปล้างจานให้หน่อยสิได้เลยจ้ะไม่ว่าธิดาจะใช้ให้ทำอะไรพิชิตก็ไม่เคยขัดทำตามอย่างเต็มอกเต็มใจพี่พิชิตนี่ท่าทางจะชอบเธอจริงๆนะดาเธอว่าไงล่ะก็ดีแต่ยังไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการแกจะเอาแบบไหนวะผู้ชายไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ขยันทำงานเก่งแบบพิชิตแกยังไม่สนใจแกต้องการแบบไหนวะฉันเคยมีผัวเพราะตัดสินใจเร็วจึงต้องเสียใจและเหนื่อยกับผัวจนๆมาพอแล้วนะแก้วแล้วไงฉันตั้งใจว่าถ้าจะมีผัวอีกครั้งผัวฉันจะต้องรวยและเลี้ยงดูฉันให้สุขสบายได้แต่พี่พิชิตก็ขยันคงไม่ให้แกลำบากหรอกจังหวะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินควงแขนฝรั่งเข้ามาธิดาจ๊ะทำตำส้มใส่ปลาร้ารสแซ่บๆให้สักสองครกสิเฮ้ยสมจิตนั่นแกใช่ไหมแม่นแล้วขอบใจที่ยังจำกันได้แล้วนั่นจอนสามีฉันเองแกมีผัวฝรั่งเมื่อส้มตำเสร็จไม่ต้องทอนนะฉันไปก่อนล่ะแล้วจะแวะมาคุยใหม่นางจิตมันรวยเพราะมีผัวฝรั่งนี่แหละที่ฉันต้องการล่ะแก้วฉันรู้ว่ามันไปทำงานที่พัทยาฉันจะลองไปดูบ้างฉันด้วยเมื่อตัดสินใจแล้วธิดาก็บอกกับพ่อแม่เอ็งก็รู้ว่านางจิตมันไปทำงานอะไรไม่ใช่หรือรู้จ้ะแต่ฉันก็ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ฉันเคยมีผัวมาแล้วทำไมจะทำไม่ได้ฉันจะหาเงินมาให้พ่อกับแม่เยอะๆไงแต่มันอันตรายนะลูกและเงินที่ได้มาแบบนั้นแม่ไม่ดีใจนักหรอกนะอย่าไปเลยฉันตัดสินใจแล้วแม่อย่าห้ามฉันเลยเฮ้อแม้ผู้เป็นแม่จะพูดคัดค้านอย่างไรธิดาก็ไม่ฟังธิดาและแก้วเดินทางมาขายบริการที่พัทยาเมืองท่องเที่ยวของคนหลากหลายเชื้อชาติและผิวพรรณโดยก่อนเดินทางได้ขอคำแนะนำจากสมจิตเพื่อนผู้มีประสบการณ์จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีทั้งสองก็ยังทำไม่ได้อย่างใจหวังฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะวดาฉันรู้สึกท้อแล้วล่ะไม่ถ้าฉันยังไม่ได้ผัวฝรั่งฉันจะยังไม่ยอมกลับเด็ดขาดเหมือนโชคชะตากำหนดฝรั่งสองคนเดินผ่านมาแล้วทำกระเป๋าเงินหล่นตรงหน้าสาวล่าฝันทั้งสองฝรั่งทำกระเป๋าหล่นว่าไปเก็บเลยดาโอ้เงินเยอะเลยดูสิทั้งบาททั้งดอลลาร์สบายไปหลายวันเลยนะฉันว่าเอาไปคืนดีกว่าแก้วธิดาไม่รอคำตอบจากเพื่อนเธอวิ่งไปหาฝรั่งทั้งสองทันทีเฮ้ยูธิดาคืนกระเป๋าเงินให้กับฝรั่งทำให้เขาดีใจมาก Thank you เธอมีน้ำใจดีมากๆฉันชอบเธอนะเธอชื่ออะไรหรือธิดาค่ะส่วนเพื่อนฉันชื่อแก้วหลังจากนั้นธิดากับแก้วก็ได้ควงคู่กับฝรั่งสมใจ และอยู่กันอย่างสามีภรรยาในเวลาต่อมา โอ้ ในที่สุดเราก็ได้ผัวฝรั่งสมใจ แรกๆสามีฝรั่งก็เอาอกเอาใจดี จนกระทั่งวันหนึ่ง สามีฝรั่งของแก้วก็เข้ามาในห้องของธิดา แจ็คเข้ามาในห้องฉันทำไม ทอมไม่อยู่นะ ทอมไปนอนกับแก้วแล้ว ฉันก็ต้องมานอนกับเธอธิดา หมายความว่าอย่างไร ก็เปลี่ยนคู่นอนกันไงล่ะ ไม่นะ ฉันไม่เอา ออกไปนะ ไม่ยอมหรือ นี่แน่ ว้ายธิดาดิ้นรนขัดขืนก็ถูกทำร้าย จนต้องตกเป็นเหยื่อตัณหาของฝรั่งวิตถารอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แก้วก็ต้องตกอยู่ในสภาพเดียวกัน อย่านะ ไอ้ฝรั่งลามก นี่แน่ นางผู้หญิงขายตัว ผู้หญิงอย่างพวกเธอ ฉันไม่เอามาเลี้ยงเป็นเมียหรอก อย่าฝันไปเลย วิมานของสาวนักล่าฝันทั้งสองพังทลาย ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับฝรั่งทั้งสองเรื่อยมา ฉันทนไม่ไหวแล้วดา เราหนีกันเถอะ ไปสิ ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ทั้งสองจึงตัดสินใจหนีกลับบ้าน เป็นไงล่ะ แม่เตือนแกแล้ว ไม่ฟังบ้างเลย ดูสิโสมกลับมาเลย ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วแม่ คนเราถ้าอยู่อย่างพอเพียง ไม่แก่งแย่งชิงดีกับใคร หาได้แต่พอกิน ใช้จ่ายตามสมควร ชีวิตก็เป็นสุขแล้วล่ะลูก ดูอย่างไอ้พิชิตมันสิ ขยันอดทน จากไม่มีอะไร ตอนนี้เองรู้ไหมว่ามันเป็นเถ้าแก่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว พี่พิชิต ข้าละเสียดายจริงๆ ถ้าเองตกลงกับมันตั้งแต่แรก ป่านนี้สบายไปแล้วละ เฮ้ย นั่นเองจะไปไหนวะนางดา ไปหาพี่พิชิต ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะลูกเอ้ย ธิดารีบวิ่งไปหาพิชิต คนที่หลงรักเธอด้วยความหวัง แต่ลูกพ่อยิ้มหน่อยเร็ว อ้าวธิดากลับมาเมื่อไหร่ล่ะ เข้ามาคุยกันก่อนสิ พี่พิชิตมีเมียมีลูกแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูน ขอบคุณครับ เรื่องกิเลสอันตราย โดยอาร์ต มหาวิทยาลัยแห่งนี้ตั้งอยู่ชานเมืองของจังหวัดแห่งหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงระดับปริญญา ซึ่งโรงเรียนอื่นในย่านนี้จะสอนถึงแค่ม หก เป็นอย่างมาก ดังนั้นใครที่จะเรียนต่อจึงมาสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นาตยาเป็นอีกคนที่มาเรียนที่นี่ เธอมาจากจังหวัดอื่น เรียนอยู่ม.ปลาย อายุ สิบเจ็ด ปี เพราะมาจากจังหวัดอื่น นาตยาจึงต้องเช่าหอพักอยู่ ด้านหลังของมหาวิทยาลัย เป็นทุ่งนาป่าละเมาะ มีทางเกวียนตัดเข้าไป แต่หากนั่งรถจากมหาวิทยาลัยเข้าไปในเมือง ก็จะเป็นย่านเจริญ มีโรงหนัง มีศูนย์การค้า และร้านรวงเก๋ไก๋ต่างๆมากมาย ซึ่งนาตยากับเพื่อนก็ชอบเข้ามาเดินเล่นเป็นประจำ โห ชุดนี้สวยว่ะแกเอาดิ เอาแล้วต้องกินมาม่าไปเป็นอาทิตย์ และก็มีสิ่งยั่วกิเลสมากมาย หลากหลาย และนาตยาก็หลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งเหล่านี้ ว้าย นี่ไงแก สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดที่กำลังโฆษณา ส องหมื่นเก้าพัน โอ้ยโคตรอยากได้ฐานะทางบ้านของนาตยาไม่เอื้ออำนวยให้ซื้อของฟุ่มเฟือยถ้าเรามีข้าวของเครื่องใช้แพงๆก็จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาดูสิกระเป๋านั่นก็มีแต่ใบสวยๆเมื่อหลงกระแสวัตถุนิยมมันก็ต้องมีเงินจึงจะสนองกิเลสได้แต่เมื่อไม่มีเงินมันก็ต้องหาทางกันละปล้นร้านทองไม่ work ขายยากลัวโดนเมื่อไม่มีเงินมาสนองความอยากนาตยาก็ได้แต่เซ็งบ่นกับเพื่อนฝูงเซ็งว่าแกไม่รู้จะหาเงินที่ไหนเยอะๆดูสิอยากกินซูชิต้องมากินข้าวราดแกงวันหนึ่งเพื่อนก็แนะนำอะไรแก่นาตยาเธออยากมีเงินใช่ไหมอ้าวถามได้รับจ็อบสิจ็อบอะไรฉันมีเพื่อนรุ่นพี่เมื่อก่อนเขาไปหารายได้พิเศษตามร้านคาราโอเกะจนรู้จักแขกหลายคนตอนนี้ไม่ต้องไปทำที่ร้านแล้วโทรสั่งตรงได้เลยเธอสนใจไหมที่แท้ชวนกันไปลงเหวแล้วเขาซื้อขายกันยังไงใหม่ๆก็ตกอยู่ที่ถ้าค้างคืนราว สามพัน ชั่วคราวราว สองพัน นานๆไปราคาก็จะตกตามสภาพของว้ายทำไมน้อยจังละแกถึงฉันจะไม่ virgin แต่ฉันก็ไม่ได้มั่วแหลกลานนะของฉันยังดีฉันสวยด้วยที่นี่หาเสียเงินถุงเงินถังยากนะแกรุ่นพี่ที่ทำทำมาก็ได้ราคาประมาณนี้แกจะเอาไหมเอาฉันจะเป็นแม่เล้าเอ้ยเป็นธุระให้หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่ระหว่างทางก็มีสิ่งยั่วยุยั่วยวนยั่วเย้าให้ออกนอกลู่นอกทางตลอดตลอดใครใจไม่แข็งพอก็เสียคนเอาง่ายๆนาตยาก็เหมือนกันที่ใจไม่แข็งพอจึงยอมออกนอกลู่นอกทางได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสนองกิเลสตัณหาขอลองชุดนี้พันห้านะมีจ่ายไม่ทันหายอยากเงินก็หมดซะแล้วยังช็อปไม่สะใจเลยต่อมานาตยาก็ไปติดผู้ชายรูปหล่อคนหนึ่งน่ารักอะไปดูหนังกันไหมไม่มีตังค์เราเลี้ยงเองเลยยิ่งต้องการเงินมาปรนเปรอฮัลโหลเพื่อนหาจ็อบให้หน่อยได้เงินมาก็พาหนุ่มไปเที่ยวเตร่เฮฮาสนุกสนานกันไปปะหาที่นั่งจิบชากาแฟวันหนึ่งนาตยากับเพื่อนพากันมาเดินเล่นชมนกชมไม้ที่ป่าละเมาะหลังมหาวิทยาลัยเธอดูดอกอะไรนี่สิสวยดีสาวๆพากันเดินดูต้นไม้ใบหญ้าแถวๆริมทางเกวียนที่ตัดเข้าไปข้างในโหที่นี่ย่านางเพียบเลยถ้าเป็นป่าที่บ้านฉันนะจะแกงหน่อไม้ทีต้องหากันให้วุ่นตรงนั้นมีต้นมะม่วงขึ้นอยู่กำลังออกผลเต็มต้นสาวๆเห็นก็กรี๊ดกราดอยากกินว้ายมะม่วงเก็บเลยดีไหมเธอเดี๋ยวเจ้าของเขาจะไม่ว่าเอาหรือบริเวณนั้นมีลุงคนหนึ่งกำลังทำอะไรก้มๆเงยๆอยู่ตรงพุ่มไม้ลุงได้ยินเด็กสาวพูดเรื่องมะม่วงจึงหันมาบอกเก็บเลยหนูของลุงเองมะม่วงลุงเหรอคะใช่ที่ตรงนี้เป็นของลุงทางเกวียนที่ตัดเข้าไปก็ไปไร่ลุงลุงมีที่ดินเยอะกว่าสามร้อยไร่ลุงทำไร่ยูคาและสวนผลไม้แต่ก็ทำไม่หมดต้องแบ่งให้คนเช่าโอ้โหงั้นลุงก็รวยสินี่ก็พอมีพอกินพอเก็บพอเพียงเก็บได้เท่าไหร่แล้วล่ะลุงไม่มากหรอกสักสามถึงสี่ล้านโอ้ เห็นบ้านๆมีเงินล้านนะลุง อย่าไปบอกโจรล่ะ มาลุงจะเก็บมะม่วงให้ แล้วลุงก็ช่วยสาวรุ่นหลานเก็บมะม่วง วันนั้นนาตยาใส่เสื้อยืดคอกว้างรัดรูปโชว์หน้าอกอาราอาราม นี่มะม่วงอะไรเหรอลุง ร่องอก เอ้ย อกล่อง นาตยาสังเกตเห็นลุงลอบมองหน้าอกเธอ แล้วแอบกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกทำให้นาตยานึกอะไรขึ้นมาพอกลับมาห้องพักนาตยาก็เริ่มคิดอะไรกับลุง เห็นมองเราตาเป็นมัน ถ้าไปเสนอให้คงไม่ปฏิเสธ สองถึงสาม วันต่อมานาตยาจึงไปแถวแถวต้นมะม่วงนั่นอีก แล้วก็เจอลุงกำลังทำอะไรก้มๆเงยๆอยู่ตรงพุ่มไม้ อาศัยความคุ้นเคยเมื่อคราวก่อน นาตยาจึงเข้าไปทัก ทำอะไรอยู่เหรอลุง อ๋อ ลุงกำลังหาต้นกล้าของม้ากระทืบโลง ที่บำรุงผู้ชายน่ะเหรอ ใช่ ความคุ้นเคยกันมาบ้างแล้ว จึงพูดคุยกันได้ แล้วลุงก็วกเข้ามาเรื่องส่วนตัว ทำไมมาเดินเล่นคนเดียวล่ะ ไม่ชวนแฟนมาด้วย หนูไม่มีแฟนหรอกลุง โอ้ สวยอย่างนี้ไม่มีแฟน หญิงสาวยังคงเห็นลุงมองเธอตาเป็นมัน เมื่อลุงมีทีท่าแบบนี้ หญิงสาวซึ่งมีประสบการณ์มาแล้ว ก็ไม่ออมค้อมว่ากันตรงๆ ถ้าลุงสนใจหนูขอครั้งละห้าพันชัดเจนแล้วมีหรือลุงจะไม่สนใจ ก็แก่ปูนนี้แล้ว ห่างเหินเรื่องพักนี้มานาน ทั้งที่ยังนึกอยาก อยู่ๆก็จะมีโอกาสได้แอมสาวนักเรียนรุ่นหลาน ที่ขาวจั๊วอวบอัดไปทั้งตัว ใครจะปฏิเสธ ตกลงหนู แต่วันนี้ลุงไม่ได้เอาตังมา ขอเป็นพรุ่งนี้นะ ได้ค่ะ แล้วจะเจอกันที่ไหน ลุงไม่อยากเข้าไปในเมือง เลี้ยวโค้งหลังแนวไม้นี่ไป มีกระท่อมของลุง เรามาเจอกันที่กระท่อมนี้ได้ไหม ก็ได้ค่ะ ดังนั้นในวันต่อมาหญิงสาวกับลุงก็มาเจอกันที่กระท่อมดังกล่าว แล้วลุงก็ได้เชยชมสาวรุ่นหลานที่อวบอัดขาวจั๊วไปทั้งตัว หน้าดอมดมไปทุกหย่อมหญ้า จนลุงคึกคักกระชุ่มกระชวย ราวกับจะมีอายุยืนหมื่นปี โอ้ยหนู คนแก่จะหัวใจวาย เสร็จสับลุงก็จ่ายตังตามที่ได้ตกลงกันไว้ หญิงสาวเห็นว่าได้เยอะกว่าที่ไปรับจ็อบกับเพื่อน จึงอยากได้ลุงเป็นลูกค้าประจำ ถ้าลุงสนใจหนูอีกก็โทรหาหนูได้ตลอด เดี๋ยวหนูให้เบอร์ไว้ จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับวินวินกันไปทั้งคู่ โดยเฉพาะลุงยิ้มแก้มปริยังกระชุ่มกระชวยไม่หาย โอ้ได้กินเด็กกับเขาแล้วเว้ย เด็กๆนี่มันเต่งตึงไปทั้งตัว หญิงสาวก็มีเงินมาซื้อกิเลสตัณหา เอาใบนั้นเธอกำลังตกเป็นเหยื่อกิเลส ถูกกิเลสเข้าครอบงำ ส่วนลุงก็ติดใจในรูปรสกลิ่นเสียงของหญิงสาวไม่หาย อ้ออขาวจั๊วะเลยว่ะ คิดว่าตนก็ปูนนี้แล้ว มีเด็กสาวมาให้แอมก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิต แม้จะได้ซื้อหา แต่เรื่องเงินทองตนก็ไม่เดือดร้อน ที่สำคัญตอนนี้ไอ้เจ้านกเขามันก็ยังเป็นใจ ยังโก่งคอขันให้อยู่ อีกหน่อยเดี๋ยวมันขี้เกียจขึ้นมา นอนคอพับคออ่อนแล้วจะหมดสิทธิ์ อย่าเพิ่งทรยศนะ เมื่อมันยังขันให้ได้ก็ใช้มันไปก่อน ลุงจึงโทรหาเด็กสาวอีก ฮัลโหล หนูนาตยาหรือจ๊ะมาหาพี่เอ้ยลุงที่เดิมแล้วทั้งสองก็มาเจอกันที่กระท่อมหรรษานั้นอีกมีครั้งหนึ่งครั้งที่สองและก็มีครั้งต่อๆไปอุ้ยเย้ยฟ้าท้าดินเสร็จกิจก็แยกย้ายกันกลับระหว่างทางที่เดินออกมาช่วงที่ยังไม่ได้แยกกันบางทีก็มีคนเห็นเอ๊ะสองคนนั่นไปไหนกันมาอย่าบอกนะว่าป้าป้าบนาตยาเมื่อแยกจากลุงแล้วเธอก็จะทำทีเป็นเก็บผักป่าติดมือมาด้วยเจอใครถามเธอก็จะบอกไปเก็บผักป่ามาเห็นมาเก็บบ่อยก็มันแซบเวอร์ลุงแอบแซบกับเด็กรุ่นหลานอยู่อีกพักหนึ่งจนหมดเงินไปกว่าแสนจึงชักรู้สึกเสียดายอีกอย่างตอนนี้ก็เริ่มอิ่มเนื้อขาวๆแล้วและที่น่าเป็นห่วงชีวิตตัวเองคือป้าเห็นเงินในบัญชีหายไปเยอะจนถามเงินหายไปไหนหรือตาเฒ่าลุงต้องตลบตะแลงเพื่อเอาชีวิตรอดก็ไอ้แกรถกระบะนะสิเดี๋ยวโน่นเสียเดี๋ยวนี่ตายวันก่อนขับไปเอาปุ๋ยในเมืองเครื่องก็ดับต้องเข้าอู่ซ่อมหมดไปตั้งสองหมื่นนี่ก็ล้วนอีกแล้ว
ไรวะเห็นตัวพูดไม่เป็นโยนความผิดให้เลยเดี๋ยว
ป้าไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไกอะไรนักหรอกเลยหลอกได้แต่ก็คงหลอกป้าไม่ได้ตลอด
อ๋อหมดไปกับการซ่อมรถเหรอ
ใช่ดังนั้นก่อนที่ป้าจะจับได้คาหนังคาเขาลุงต้องรีบเลิกด่วนเพราะหากป้าจับได้ก็ไม่รู้ว่าลุงจะหัวแบะหรือถูกเจียนให้เป็ดกินฝ่ายอีหนูเห็นลุงหายไปนานไม่กลิ้งกลางมาเลยกลิ้งกลางไปโหลลุงหายไปเลยไม่เอาเหรอ
อีหนูเอ้ยลุงว่าจะเลิกแล้วละชักทำไม่ไหวเอวไม่ดีเหมือนก่อน
หนูทำให้
ไม่อย่างนั้นนะเซ่คือตอนนี้มันคอพับคออ่อนด้วยไม่ปึงปังเหมือนเดิม
ไม่มีปัญหาหนูมีไวอาก้ารับรองโดไม่รู้ล้ม
อย่าเลยอีหนูไปหาเสี่ยเอาใหม่เถอะ
เล่นตัวนะไอ้แก่ถ้าฉันหาเสี่ยได้ฉันจะง้อแกเหรอลุงคะงั้นหนูขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหนูร้อนเงินนะลุง
อ่ะอ่ะก็ได้เห็นแก่ที่เคยได้เสียกันมาลุงจะยอมอีกสักครั้งพรุ่งนี้ไปพบกันที่เดิม
แล้วทั้งสองก็มาพบกันที่กระท่อมแลกเปลี่ยนเสร็จก็แยกย้ายกันไปลุงคิดว่าครั้งนี้จบแต่เพียงไม่ถึงเดือนอีหนูก็โทรมาออดอ้อนอีกลุงขออีกสักครั้งได้หรือเปล่าลุงเลยชักไม่พอใจ
อะไรกันนางหนูก็คราวที่แล้วเอ็งบอกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไงทำไมถึงยังโทรมาอีกเล่าฮะ
ครั้งที่แล้วหนูโกหกลุงหนูขอโทษแต่ครั้งนี้หนูไม่โกหกจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆดังนั้นครั้งนี้หนูจะขอกับลุงสักหมื่นแล้วหนูจะไม่มาวุ่นวายกับลุงอีกได้ยินว่าขอสักหมื่นทำเอาลุงถึงกับเบิกตา
ฮะนี่เอ็งพูดอะไรบ้าๆนางหนูราคาปกติข้ายังไม่เอาเลยนี่จะเอาตั้งหมื่นไม่มีทางเสียละเว้ย
เมื่อใช้ไม้อ่อนไม่ได้ผลหญิงสาวจึงใช้ไม้แข็งฟังนะลุงถ้าลุงไม่ให้ตามที่หนูขอหนูจะแจ้งตำรวจกล่าวหาว่าลุงหลอกหนูมาข่มขืนหนูเก็บขนส่วนนั้นของลุงไว้เป็นหลักฐานแล้วให้หมอตรวจ ดี เอ็น เอ ทำเอาลุงถึงกับปากอ้าตาค้างท้ากลับ
เอาสิข้าจะบอกตำรวจว่าเองมาเสนอขายบริการให้ข้าเอง
แล้วลุงคิดว่าตำรวจจะเชื่อใครหนูก็จะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเรื่องแบบนี้สังคมเห็นใจผู้หญิงอยู่แล้วแล้วถ้าเรื่องถึงตำรวจลุงเดือดร้อนแน่และจะเสียมากกว่าหมื่นยิ่งถ้าหนูชนะคดีหนูจะเรียกค่าเสียหายจากลุงเป็นแสนฉะนั้นทางที่ดีและง่ายสุดลุงให้ตามที่หนูขอแล้วเรื่องทุกอย่างจะจบไม่งั้นจะเข้าตำราเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะลุงลุงถึงกับชะงักงันอีหนูทำแสบเสียแล้วไม่คิดว่ามันจะมาไม้นี้ถ้ามันแจ้งตำรวจทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่มันพูดกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าลุงไม่ได้ข่มขืนก็ไม่รู้จะใช้เวลานานเท่าไหร่เผลอๆลุงอาจจะแพ้คดีลุงจึงรู้สึกแค้นที่เด็กรุ่นหลานมาขู่กรรโชกทรัพย์
อืมยอมไม่ได้
ลุงคิดหาทางที่จะแก้แค้นจนคิดออกแล้วจึงโทรบอก
ก็ได้นางหนูลุงจะให้หมื่นหนึ่งพรุ่งนี้มาเจอกันที่กระท่อม
นาตยาวางหูอย่างลิงโลดคิดว่าตนเป็นฝ่ายชนะสำเร็จได้เงินใช้แล้วโว้ยส่วนลุงก็คิดว่าตนจะจัดการกับเด็กสาวได้สำเร็จ
น้อยนางเด็กเมื่อวันซืน
วันต่อมาที่กระท่อมหญิงสาวกับลุงจึงมาเจอกันอีกครั้งเป็นการเจอกันครั้งสำคัญหญิงสาวถามถึงเงินก่อนไหนละเงินลุงลุงหยิบเงินปึกหนึ่งจากกระเป๋าเสื้อขึ้นมาให้ดูหญิงสาวรู้งานจึงปลดกระดุมถอดเสื้อผ้าแล้วลงไปนอนกับพื้นพลางเร่งเร้าแล้วสิลุงจะได้เสร็จเสร็จลุงแม้จะโกรธแต่ก็แยกแยะอารมณ์ได้อารมณ์โกรธไว้ส่วนหนึ่งอารมณ์ใคร่ไว้อีกส่วนหนึ่งลุงจึงมีอะไรกับหญิงสาวเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อทิ้งทวนจนสำเร็จลุงรีบใส่เสื้อผ้าส่วนหญิงสาวไม่ทันได้ใส่เสื้อคว้ากระโปรงมานุ่งก่อนโดยหันหลังให้ลุงและไม่ได้ระแวดระวังภัยใดๆจังหวะที่เธอก้มลงลูดซิปนั้นลุงก็คว้าท่อนฟืนที่พิงอยู่ข้างฝาแล้วหวดเข้าที่ท้ายทอยของหญิงสาวอย่างจังจนกะโหลกยุบหญิงสาวไม่ได้ร้องสักแอะล่างทรุดหวบลงพื้นเลือดแดงฉานไหลนองลุงมองดูอย่างสาสมใจ
ฮึทำมาเป็นขู่กรรโชกทรัพย์คิดว่าข้าเป็นตาแก่บ้านนอกโง่ๆสินะเองคิดผิดแล้วเว้ยข้านี่เสือเก่ากระดูกอ่อนๆอย่างเองอย่ามาแย้ม
แล้วลุงก็กลับไปปล่อยศพหญิงสาวไว้อย่างนั้นจนวันต่อมาก็มีคนมาหาผักป่าผ่านมาที่กระท่อมของลุงได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือของหญิงสาวที่อยู่ในกระเป๋าดังแต่ไม่มีคนรับจนเสียงเงียบแป๊บหนึ่งก็ดังอีกและไม่มีคนรับจนเสียงดับอีกคนหาผักเลยสงสัย
เอ๋ใครอยู่ในกระท่อมทำไมไม่รับโทรศัพท์หรืออยู่ในสภาพที่ไม่สามารถรับได้
คนหาผักก็มีวิจารณญาณจึงขึ้นมาบนกระท่อมผลักประตูเข้าไปดู
เป็นอะไรหรือเปล่า
จึงได้เห็นสภาพศพของหญิงสาวนอนคว่ำหน้าไม่ใส่เสื้อใส่กระโปรงตัวเดียวมีเลือดแห้งเกอะกรังศพเริ่มส่งกลิ่น
วายคนตาย
หญิงหาผักจึงวิ่งกลับไปบอกชาวบ้าน มีคนถูกฆ่าตาย ชาวบ้านต่างมาที่กระท่อมเพื่อมุงดูและโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจจึงมาอย่างที่เกิดเหตุ จากการตรวจพิสูจน์ศพ พบร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์ ตำรวจจึงเก็บหลักฐานเช่น ขนที่ร่วงอยู่และรอยนิ้วมือ สอบถามชาวบ้านก็ไม่มีใครรู้จักผู้ตาย แต่มีคนจำได้ว่าเคยเห็นผู้ตายกับลุงเจ้าของกระท่อม เดินด้วยกันแถวๆนี้ เห็นเดินออกมาด้วยกัน ฉันก็เห็นตำรวจจึงมาที่บ้านลุงเพื่อสอบถามรายละเอียด ลุงซึ่งฆ่าคนตายทั้งคนก็ย่อมหวาดผวาอยู่ก่อนแล้ว ยิ่งมีตำรวจมาตรวจสอบก็ยิ่งตระหนกจนเก็บอาการไม่อยู่
ลุงเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ตาย เออ
ลุงส่อพิรุธชัดเจน แม้จะโกหก แต่ก็ไม่เนียน
ลุง ลุงไม่รู้ ไม่รู้จักผู้ตาย
ตำรวจเห็นลุงมีพิรุธจึงเชิญตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก ตำรวจจะเอาหลักฐานที่คนร้ายทิ้งไว้ เช่น ขนและคราบอสุจิในตัวผู้ตายไปตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วนำมาเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของลุง ถ้าตรงกัน ลุงดิ้นไม่หลุดแน่ ดังนั้นหากลุงทำจริง ก็รับซะ หนักจะได้เป็นเบา หลักฐานแน่นอย่างนี้ ลุงเลยไปต่อไม่เป็น ยอมจำนน เลยต้องรับกรรม ติดคุกติดตารางไป
โอ้ย เราก็ไม่รู้เรื่อง ดี เอ็น โอ ดี เอ็น เอ นั่น นึกว่าฆ่าตายไม่มีใครเห็นแล้วจบ
ส่วนหญิงสาวก็ต้องมาตายก่อนวัยอันควร เพราะหลงมัวเมาในกิเลสตัณหา ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ เลยต้องสังเวยชีวิตให้กับกิเลส ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูน ขอบคุณครับ เรื่อง สุสานของคนเจ้าชู้ โดย จรกาเกรียงศักดิ์หนุ่มหล่อเสน่ห์แรง เจ้าชู้ประตูดิน ผู้ไม่รู้จักอิ่มรสเสน่หา มีแฟนคู่นอนมานับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายก็มาติดบ่วงสวาทสาวน้อยพรรณราย กว่าจะได้พรรณรายมาเป็นคู่นั้น ต้องพยายามตามจีบมานาน กว่าจะฝ่าด่านผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงมาได้ ก็แสนยาก แต่เมื่อได้เป็นเมียแล้ว กลับเบื่อออกลายชายเจ้าชู้กับหญิงอื่นไม่เลือกหน้า จนพรรณรายรู้เข้าจึงเกิดความเครียดและออกตามราวี เมื่อถูกเมียจับได้ไล่ทัน ก็ใช้ลูกอ้อนปากหวานขออภัย ผมสัญญาจะไม่เจ้าชู้อีกแล้วที่รัก สันดานคนเจ้าชู้ ทนเป็นคุณหนูเด็กดีได้ไม่กี่วัน ก็เข้าอีหลอบเดิม จนมีปากเสียงทุ่มเถียงทะเลาะโต้ตอบกัน
นี่คุณพอทีเถอะ ผมเบื่อพูดกับคุณแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้เบื่อพูดกับเมียแล้วเหรอ นี่แสดงว่ากำลังมีหญิงคนใหม่แล้วสิ
โอ้ยพอที ผมจะเข้านอนแล้ว
ไม่ได้นะ มาพูดกันให้รู้เรื่องก่อน แต่เกรียงศักดิ์เข้าห้องปิดประตูล็อกห้องทันที นี่คุณเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ พรรณรายร้องเรียกสามีและทุบประตูจนมือช้ำ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เกรียงศักดิ์ไม่โต้ตอบ เก็บปากเก็บเสียง เพราะไม่มีอะไรจะอธิบายให้เมียฟัง พูดไปหล่อนก็หาว่าเราแก้ตัวอยู่ดีแต่เมื่อโดนเมียราวีไม่เลิก จนอารมณ์หงุดหงิด ตะโกนอยู่ได้ จึงเปิดประตูให้พรรณรายเข้ามา บอกมันนะ อีนางผู้หญิงคนใหม่มันเป็นใครกัน
ผมบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าผมมีคุณคนเดียว
ฉันไม่เชื่อหรอก
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องพูดกันอีก
แล้วอีเปิ้ลที่โทรมาหาคุณมันเป็นใคร เมียน้อยคุณใช่ไหม ผมบอกคุณแล้วไงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ออกไป present งานลูกค้าด้วยกันเท่านั้นนั่นไงเสร็จงานแล้วก็คงไปจู๋จีกับมันจนกลับมาบ้านดึกดื่นใช่ไหมโถ่เว้ยพูดอะไรก็ไม่เชื่อใช่สิคนกระล่อนเลวอย่างคุณใครจะเชื่อแล้วอีเชอรี่ที่คุณนอนละเมอหานั่นอีกคนล่ะพอทีเถอะผมเหนื่อยนะผมง่วงนอนพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานแต่เช้าพันนารายไม่ยอมรามือง่ายๆปรีเข้ากระชากทั้งหยิกทั้งข่วนอุตลุดยังนอนไม่ได้ต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเกรียงศักดิ์จึงบันดาลโทสะสุดขีดและเหวี่ยงเต็มแรงจนพรรณรายเซถลาและตามตบด้วยฝ่ามือเต็มเหนียวว้ายพรรณรายปลิวไปยังที่นอนเธอจึงสงบแน่นิ่งมันต้องสั่งสอนเสียมั่งจะได้ไม่กล้าหึงอีกคนบ้าหึงเกินเหตุเห็นภรรยานอนหายใจรวยลินเกรียงศักดิ์ยิ้มสะใจแล้วไปอาบน้ำเข้านอนแค่นี้ไม่ตายหรอกเดี๋ยวก็ฟื้นพอออกจากห้องน้ำเห็นเมียนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นก็ผวาเข้ากอดแล้วหยอดคำหวานพันจ๋าผมขอโทษที่ทำรุนแรงกับคุณคนใจร้ายฉันทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วฉันจะไปจากคุณคุณพันผมขอโทษอย่าไปจากผมเลยนะผมรักคุณผมสัญญาจะไม่ทำเช่นนี้อีกผมรักคุณคนเดียวนะเพียงถูกออดอ้อนด้วยคำหวานหัวใจของพรรณรายก็อ่อนยวบและยินยอมอิงแอบแนบชิดพิศวาสต่อไปสัญญาอย่างเดียวไม่พอหรอกคุณต้องสาบานด้วยตกลงผมยอมสาบานทุกอย่างหากผมผิดสัญญาอีกขอให้ตายในห้าวันเจ็ดวันไม่ต้องถึงตายหรอกขอให้คุณได้รับทุกข์ทรมานแทบเลือดตากระเด็นถึงจะอยากตายก็ตายไม่ได้ต้องอยู่รับกรรมนานเท่านานทำได้ไหมทำได้จ้ะที่รักตั้งแต่นั้นมาเกรียงศักดิ์ก็ทำตัวดีมีความรับผิดชอบสูงกลับบ้านตรงเวลาจนภรรยาตายใจคุณทำตัวดีขึ้นจนทำให้ฉันรักและหลงคุณเหลือเกินแต่สัญชาตญาณสุนัขที่เคยกินอาจมมันยากนักที่จะเลิกได้แต่คราวนี้เปลี่ยนเป้าหมายเป็นจีบสาวใหญ่ลูกใครเมียใครก็ไม่เว้นพี่นันจ๋าให้ผมช่วยถือไหมพี่พี่สุนันทาสาวใหญ่วัยสี่สิบหัวหน้าแผนกเคลิ้มกับคำหวานและกิริยาเอาอกเอาใจรับใช้แบบหน้าใสใจซื่อของเกรียงศักดิ์จนกลายเป็นความประทับใจลึกซึ้งของเพื่อนต่างวัยวันนี้พี่นันสวยเหลือเกินยังกะสาวอายุสามสิบแน่บ้าพี่แก่แล้วนะอายุสี่สิบแล้วอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นปากก็บอกว่าบ้าแต่ในใจก็แอบปลื้มลึกๆนึกนิยมไอ้หนุ่มหน้าใสเมื่อใจตรงกันเย็นวันศุกร์นี้ไปเที่ยวชะอำกับพี่ไหมมันจะดีหรือพี่แฟนพี่รู้เข้าเอาผมตายไม่รู้หรอกตาแก่ของพี่ไปสัมมนาต่างจังหวัดกว่าจะกลับก็อาทิตย์หน้าตกลงไม่รู้ผู้ใหญ่หลอกเด็กหรือเด็กหลอกผู้ใหญ่ต่างหวั่นไหวใจเต้นทั้งสองฝ่ายเกรียงศักดิ์ไม่ยอมบอกให้ภรรยารู้เลิกงานแล้วสุนันทาก็ควบเก๋งคันงามพาเจ้าหนุ่มไปเที่ยวทะเลโดยเปลี่ยนเป็นบางแสนเพราะใกล้กว่าด้วยอดใจไม่ไหวแล้วถึงที่หมายได้ที่พักแล้วทั้งสองก็โผล่เข้าหากันอย่างกระหายหิวและเกรียงศักดิ์ก็จัดให้จนสาวใหญ่ทะลักล้นเพราะอิ่มเพลงพิศวาสของไอ้หนุ่มจอมเจ้าชู้ พอตกเย็นก็คลอเคลียไปกินอาหารแล้วโอบกอดกันเดินชายหาดอย่างเปี่ยมสุขซึ่งสาวใหญ่ขาดหายไปเพราะตาแก่ที่บ้านหมดไฟสนองรักกลับขึ้นห้องชวนกันอาบน้ำกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไม่รู้เบื่อจนคืนวันอาทิตย์จึงพากันกลับอย่าคิดมากนะพี่ให้เธอไว้ใช้จ่ายขอเวลาให้พี่มีความสุขกับเธอเดือนละครั้งอีกนะประมาณสามทุ่มเศษเกรียงศักดิ์กลับถึงบ้านก็เจอข่าวร้ายคุณไปไหนมาจงพูดความจริงผมมีงานด่วนต้องรีบไปต่างจังหวัดเลยไม่ได้บอกคุณฉันรู้คุณไม่มีงานด่วนหรอกเมื่อตอนกลางวันมีสามีสาวใหญ่มาตามหาเมียมีคนเห็นเธอหายไปกับคุณตอนเย็นเออแล้วชายคนนั้นเขาว่ายังไงบ้างล่ะตอบฉันมาก่อนคุณไปกับสาวใหญ่คนนั้นจริงๆหรือสาวใหญ่ชวนผมไปเที่ยวทะเลสามีเขาว่ายังไงบ้างล่ะมีคนเห็นคุณไปกับเมียเขาฉันก็บอกเขาไปว่าคุณไม่อยู่เขาโกรธมากสั่งฝากไว้ว่าอย่าให้เห็นหน้าเขาจะเอาให้ตายเกรียงศักดิ์นึกกลัวจนตัวสั่นมองหาทางเอาตัวรอดเรื่องนี้ฉันไม่โกรธคุณหรอกคนไม่รักษาสัญญาก็จงช่วยตัวเองเถอะวันต่อมาเกรียงศักดิ์จึงลาออกจากงานเพื่อหนีวิกฤตแล้วไปได้งานใหม่และใช้นิสัยเดิมหลอกจีบสาวใหญ่ได้ใช้เงินสบายอีกหลายคนพอเบื่อก็เปลี่ยนสาวคนใหม่เป็นสาวนั่งดริงคาเฟ่จนทุ่มเงินไม่อั้นจนเป็นหนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังจนวันหนึ่งมีเพื่อนบ้านมาสอบถามเธอรู้หรือเปล่าแฟนของเธอกำลังไปติดพันอีแหวนซึ่งใครๆก็รู้ว่ามันเป็นเอดส์จริงหรือจนพรรณรายสืบรู้มาว่าเกรียงศักดิ์ไปนอนกับหญิงขายบริการคนนั้นแย่แล้วเราจะทำอย่างไรดีเย็นวันนั้นพรรณรายก็เก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าเตรียมปลีกตัวไปจากสามีพอดีเกรียงศักดิ์มาเห็นเข้าคุณพรรณรายอย่าหนีผมไปนะครับผมรักคุณฉันทนไม่ไหวแล้วเราแยกทางกันดีกว่าผมไม่ยอมให้คุณไปหรอกก็ได้แต่ฉันมีข้อแม้คุณต้องไปตรวจเลือดก่อนทำไมต้องตรวจเลือดผมน่ารังเกียจนักหรือใช่ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ต้องตรวจเลือดเดี๋ยวนี้พรรณรายพาสามีมาโรงพยาบาลตรวจเลือดผลออกมาว่าเกรียงศักดิ์ติดเชื้อเอดส์นี่คือผลของคนลืมคำสาบานคุณยังไม่ตายหรอกแต่จะต้องทนทุกข์รับกรรมไปอีกนานหลายเดือนกว่าจะตายลาก่อนเราเป็นเอดส์โอ้ยจะอยู่ไปทำไมตายดีกว่าลาก่อนพรรณรายคนเจ้าชู้มากรักไม่รู้จักพอล้อเล่นกับคำสัญญาสาบานย่อมจะได้รับผลกรรมอย่างเจ็บปวดสาสม ฝากกดซับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับเพราะทุกข้อความของทุกคนคือกำลังใจหลักของไทยตูนขอบคุณครับ